สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะฮะวันนี้พบกับผมเช่นเคยนะครับ ดิ่งเพชรยนต์นะฮะวันนี้ผมมีรถผู้บริหารนะฮะเข้ามาใหม่หนึ่งคันนะฮะวันนี้เป็นคิวของ Honda Accord นะฮะ คันนี้เป็นปี 2020 นะฮะเป็นตัว 1.5 EL นะฮะก็คือตัว 1,500 เทอร์โบนะฮะปี 20 ครับพี่นะฮะ คันนี้ รถผู้บริหารใช้งานมือเดียวนะฮะราคาเนี่ยหายบอกได้เลยว่าดีมากนะราคาหายไปเกิน 50% นะฮะคันนี้เป็นรถปี 2020 นะฮะรถปี 20 เลขไมล์เขาอยู่ที่ 130,000 โลครับพี่นะฮะ เช็คระยะ service ศูนย์ตรงรอบนะฮะ service ถึงนะผมบอกเลยนะครับ service ถึงนะฮะ คันนี้สนนราคาเปิดมาเพียงแค่ 749,000 บาทนะฮะรถปี 20 เลขไมล์ 130,000นะฮะนี่ฮะรถเพิ่งเข้านะพี่นะ โครงสร้างเดิม body เดิมสวยๆเลยนะฮะจริงๆผมมีทั้งตัว Gen 9 นะฮะทั้งตัวไฮบริดนะฮะและนี่ก็มาล่าสุดนะฮะ นี่ 1,500 เทอร์โบปี 20 นะฮะมือเดียวนะสวยๆใสๆเดิมรอบคันเลยพี่นะฮะ สีไม่มีผิดเพี้ยนเลยนะฮะไม่มีเก็บงานสีด้วยนะ ใครสนใจนะฮะติดตามรับชมคลิปนี้ให้จบนะเดี๋ยวพาชมรายละเอียดของตัวรถและออปชั่นนะฮะว่าน่าใช้ขนาดไหนนะคันนี้นะเป็น ตัว 1,500 เทอร์โบปี 20 เนาะสนนราคาเปิดมาเพียงแค่ 749,000 บาทนะครับราคานี้หายไปเกินประมาณ 50% เลยนะออกห้างป้ายแดง มันหายไปประมาณ 720,000 730,000 อ่ะ นะครับ ถือว่าคุ้มไหม ก็แล้วแต่พี่จะพิจารณากันนะแต่ผมพาดูรายละเอียดของตัวรถได้นะฮะว่าพี่ได้โครงสร้างเดิม body เดิมนะแล้วภายในสวยมากนะสำหรับคันนี้นะฮะอ่ะนะฮะ ก่อนไปรับชมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเป็นกำลังใจให้หน่อยนะฮะแล้วก็ไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับ โฉมนี้ไฟหน้าเป็น Full LED นะฮะแล้วก็ไฟ Daytime Running Light มีให้ครบแล้วนะโคมไฟรมดำให้เสร็จสรรพด้วยนะฮะ ตัวโคมไฟเนี่ยนะฮะไม่มีร่องรอยสะเก็ดหินเลยพี่นะฮะรูป เรียบๆเนียนๆเลยนะฮะไม่มีกรอบไม่มีแตกนะกระจังหน้าเนี่ยจะเป็นโครเมียมนะคาดยาวจากโคมไฟนะฮะ ลากจากขวามาซ้ายเลยโลโก้ตัว H อยู่ตรงกลาง นะฮะ เนี่ยสายปิ้งเลยนะ ที่บอกครับดูแลดีนะรถผู้บริหารและดูชายกันชนนะฮะ ผมไม่มีต้องไปเก็บงานสีอะนะครับ ไม่มีเฉี่ยวชนนะฮะ นี่ ไม่มีต้องไปเก็บงานสีไม่มีเฉี่ยวชนเลยนะครับ สีบางเดิมเสมอกันนะฮะ ตัวฝากระโปรงเช่นเดียวกันนะพี่นี่ให้มองเลย ไม่มีร่องรอยสะเก็ดหินเลย นะฮะ เดิมสีสันผิวพรรณเนี่ยบางเดิมนะดูใกล้ๆกันเนี่ยนะฮะ บางเดิมนะเดี๋ยวไปรับชมภายในห้องเครื่องกันนะครับนะ อ่ะไปรับชมกันต่อนะฮะให้ดูโดยรวมก่อนนะ ฮะ นี่ครับโอ้โหสวยกริบเลยนะฮะ มาดูกันที่น็อต ฝากระโปรงนะฮะ หัวน็อตสวยๆใสๆครับนะฮะ ไม่มีร่องรอยการไขการงัดการแงะนะฮะ ซีลอ่อนเดิมครับพี่นะฮะ ซีลอ่อนเดิมนะฮะรูพรมกลมสวยทุกรูทุกช่องนะฮะตัวยางกันน้ำฝนด้านหน้าอยู่ในสภาพพร้อมใช้ไม่ยุ่ยไม่เปื่อยนะฮะหมุดพลาสติกไม่มีร่องรอยการแกะการงัดแงะนะฮะ QR code สติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบหมดนะฮะ น็อต ซ้ายขวานะฮะ แท้เดิมนะหัวน็อตสวยๆใสๆไม่มีร่องรอยการไขนะฮะไล่เรียงถัดมานะฮะนี่ฮะฉนวนกันความร้อนนะฮะไม่ยุ่ยไม่เปื่อยไม่ตกท้องช้างนะ นี่เดี๋ยวผมสปาทำความสะอาดให้อีกรอบนะฮะนะ อันนี้มันอาจจะดูนี่นะผมใช้แฟลชนะพี่นะฮะแต่อันจริงเนี่ยมันมีแค่รอยแมลงนะฮะ นี่แล้วดูมาดูที่กระโหลกโช้คนะฮะ น็อตโช้คสวยๆใสๆอย่างนี้เลยฮะนะฮะ ซีล อ่อนเดิมนะฮะ เม็ดอาร์คคมๆนะฮะตะเข็บสวยๆนะฮะ นี่ครับบางเดิมเลยครับนะฮะ ตะเข็บเดิมอย่างนี้นะหน้าไม่มีโดนแน่นอนนะฮะโคมไฟหน้าแท้เดิมนะฮะแผงบังหม้อน้ำด้านหน้านะฮะเนี่ย ไม่มีร่องรอยขีดข่วนนะฮะไม่มีร่องหมุดพลาสติกต่างๆไม่มีร่องรอยการงัดการแงะนะฮะ นี่ฮะกระโหลกโช้คซ้ายขวาพี่นะบางเดิมสวยๆกริบๆเลยนะฮะ รถผู้บริหารนะฮะ เขาเช็คระยะ service ศูนย์นะ แล้วดูตัวเครื่องนะฮะ เครื่องแห้งๆ clean ๆครับพี่นะฮะ ฝาเสื้อสูบไม่โก่งน้ำไม่ดันนะฮะไม่มีคราบน้ำมันนะ ตัวท่อยางต่างๆนะฮะไม่มีเปื่อยไม่มีแตกไม่มีปรินะฮะของเหลวไม่มีรั่วซึมนะครับ ตัวสายไฟไม่มีร่องรอยหนูกัดแทะบางเดิมเลยพี่น็อตไม่ขยับเลยนะฮะรถปี 2020 นะฮะรถปี 2020 นะเลขไมล์ 130,000 นะฮะรถ4 ปีเข้าปีที่5นะฮะยัง ใช้งานเฉลี่ยก็ 20,000 นะฮะ ประมาณ 20,000 กิโลนะถือว่าใช้งานน้อยแต่ service ถึงนะครับ ล้อแม็กอลลอยนะฮะ two-tone นะฮะดิสเบรก4ล้อนะฮะ นี่ครับยางเนี่ยได้เป็นมิชลินนะฮะกลางปี 23 ดอกยางหนาๆลึกๆอย่างนี้เลยนะเดี๋ยวผมสปาทำความสะอาดให้นะฮะ รถยังแค่ล้างสีมานะเราล้างสีมายังไม่ได้สปาเก็บงานนะฮะ นี่ก็มารีวิวให้ดูแล้วนะฮะ มาดูที่ด้านล่างนะพี่นะ นี่ออกแบบมานะฮะให้ลู่ลมนะตามหลักแอโรไดนามิกเลยนะฮะ พวก เขาเรียกอะไรนะคราบยางมะตอยนะหรือว่า ไม่มีเฉี่ยวชนไม่มีดุ้งนะฮะไม่มีค่อมลูกระนาดนะฮะ ผิวพรรณตัวรถนี่ฮะ สวยบางเดิมเลยฮะ ไม่มีบุบไม่มีรักยิ้มนะฮะ หูกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าไฟเลี้ยว LED ข้างหูกระจกมีให้ครบเสร็จสรรพอยู่แล้วเนาะนะฮะ ตัวโฉมนี้เนี่ยก็จะเป็นคิ้วโครเมียมนะฮะคาดยาวจากหน้าไปท้ายเลยนะปีเป็นข้างบนนะฮะ มีตัวกล้อง LaneWatch นะฮะอยู่ที่หูกระจกนะฮะนี่ฮะ option ฟังก์ชันนะ มือเปิดได้เป็นโครเมียมนะฮะเป็น smart keyless ทั้งซ้ายและขวานะ แผงประตูโอ้โหนะนี่ฮะภายในคุม two-tone นะฮะสีเบจตัดดำมาให้นะฮะ มีไฟส่องพื้นส่องเท้านะฮะ นี่เขาจะมีลายไม้นะฮะ ร่องรอยขีดข่วนไม่มีครับพี่นะฮะพนักเท้าแขนบุนวมหุ้มหนังนะพร้อมด้วยกาบประตูมาเสร็จสรรพนะฮะ ชายบันไดนะฮะไม่มีร่องรอยจากปลายรองเท้านะฮะไม่มีกินเนื้อสีเลยนะฮะ นี่ฮะได้เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะฮะเบาะเป็น bucket seat นะฮะมีรูระบายความร้อนทั้งที่นั่งแล้วก็พนักพิงนะฮะเป็น two-tone นะแล้วเบาะฟูๆตึงๆนะฮะสีครีมนะสะอาดสะอ้านมากน่าใช้นะมาก็จะ match กับตัว dashboard ด้วยนะฮะแล้วก็ ข้างคอนโซลเกียร์นะฮะนี่หรือแม้กระทั่งตัวพนักเท้าแขนนะก็สีเป็นครีมเลยนะฮะสีครีมสีเดียวกันนะฮะได้ผ้ายางกระดุมนะฮะเข้ารูปมาเต็มคันนะ รถบางเดิมครับพี่นะฮะรถไม่มีโดนเลยนะรถไม่ช้ำนะรถผู้บริหาร ปี 20 นะฮะเลขไมล์130,000นะฮะแผ่นเพจครับเลขเครื่องเลขถังฮะไม่พับไม่ยับไม่งอนะฮะไม่มีร่องรอยการแกะการตอกใหม่นะฮะ สีได้เป็นสีเทาดำนะสีนี้เนี่ย ดูแลรักษาง่ายนะพี่เปื้อนฝุ่นก็ไม่ต้องเช็ดมากนะฮะ นี่ฮะ อ่ะมาดูกันต่อนะครับ นี่ฮะ ใช้งานน้อยจริงๆพี่นะครับผมบอกเลยนะฮะ ใครสนใจคือ ดูแลรักษาดีด้วยใช้งานแบบ นะฮะ รถมันไม่ช้ำอ่ะแม้กระทั่งตัวเบาะนะฮะที่ใช้งานกันบ่อยๆมันไม่ช้ำอ่ะนะฮะ นี่ฮะเบาะที่นั่งตอนหลังนะฮะ กว้างขวางมีแอร์หลังนะฮะมีพยางเข้ารูปให้เสร็จสรรพนะฮะ นี่ ดิสเบรก4ล้อนะ สวยๆนะล้อแม็กไม่มีครูดไม่มีเบียดขอบฟุตบาทเลยนะฮะด้านท้ายสวยเข้าไปใหญ่นะฮะ ไฟท้าย LED Light Guiding เดิมนะฮะนี่ฮะ สวยบางเดิมนะมีกล้องถอยหลังให้นะอยู่ตรงป้ายทะเบียนฮะแล้วก็โลโก้ตัว H อยู่ตรงกลางนะฮะ ไล่ฝ้าหลังนะฮะมีให้ครบไฟเบรกดวงที่3นะฮะอยู่ในตัวเก๋งนะ เสาอากาศแบบครีบฉลาม shark fin นะฮะ หลังคา สีไม่ซีดไม่จางไม่ลอกไม่ร่อนนะฮะไม่มีรอยขี้นกไม่มีคราบยางไม้นะฮะบางเดิมเลยพี่นะอันนี้ได้มาเนี่ยผม เดี๋ยวสปาทำความสะอาดตั้งขายได้เลยนะ ฮะ อ่ะ มาชมภายใน นี่กันนะครับนี่ฮะเปิดขึ้นมานะ ดูดิ สะอาดสะอ้านนะมี ปล่องน้อยมีช่องล้วงมา หยิบสัมภาระเหมือนเดิมนะ มาดูชาย นี่ฮะร่องรอยขีดข่วนน้อยมากนะฮะร่องรอยขีดข่วนน้อยมาก นี่ฮะ แม่แรงเครื่องมือมีให้ครบเสร็จสรรพนะฮะ ผมติอันเดียวพี่นะฮะผมติอันเดียว รถล้านกว่าให้ยางอะไหล่แบบ ให้เป็น full size ลายและขอบเดียวกันกับตัวติดรถมาหน่อยก็ไม่ได้นะฮะผมติอันเดียวนะ นี่ฮะซีลอ่อนเดิมนะซีลทางมะพร้าวเดิมนะฮะปั๊มนูนเดิมนะฮะช่องไฟเสมอสวยนะฮะไม่มีผิดรูปผิดร่างนะฮะไม่มีสาดสีมาใหม่นะครับ นี่ด่วนเลยนะพี่นะนี่เพราะว่าผมไม่ใช่คนรีวิวคนแรกแล้วนะฮะ เข้ามาเนี่ยผมก็มาต่อนะวันนี้มืดนะฮะ มืดแล้วนะฮะ รถเข้ามาช่วงเย็นนะน้องก็รีวิวกันไปบางส่วนแล้วนะฮะ พับเบาะ แถว หลังได้นะฮะนะดึงจากตรงนี้นะฮะ นี่ฮะบางเดิมรอบคันพี่นะแล้วสีสวยสีเทาดำนะฮะ นี่ ริ้วรอยไม่มีเลยฮะริ้วรอยไม่มีเลยเป็นเครื่อง 1,500 เทอร์โบนะ กดปุ๊บมาปั๊บเช่นกันนะ ใคร ใช้ Honda อยู่แล้วน่าจะทราบดีนะฮะ ถือว่าอัตราเร่งเนี่ยตอบสนองได้ดีเลยนะหลังติดเบาะแบบทันใจเลยนะ เป็น รถผู้บริหารสไตล์ผู้บริหารแต่อย่าให้เทอร์โบทำงานนะ <laughs> รู้เรื่องนะฮะเบาะสีครีมนะ สีครีมดูแล้วมันสะอาดมันน่าใช้มากนะฮะนะ นี่ฮะ ร่องรอยปลายเล็บ ร่องรอยกุญแจเนี่ยไม่มีเลยนะฮะ นี่ครับคนขับใช้งานเยอะสุดแล้วนะฮะ ประตูคู่หน้าเป็นออโต้นะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะฮะมาด้วย Memory Seat 2.2 ตำแหน่งนะฮะ ได้ลำโพงมาได้ลำโพง tweeter นะฮะเพิ่มอรรถรสในการรับชมรับฟังนะฮะชายบันไดพี่ดูนะไม่ได้ติด scuff plate มานะแต่ไม่มีกลิ่นเนื้อสีนะฮะนะตรงชายบันไดนะครับ นี่ฮะสติ๊กเกอร์เติมลมยางอยู่ครบครับพี่นะฮะนี่ เติมลมไนโตรเจนด้วยนะหมดเดือน7ปี68นะฮะ ขึ้นอยู่กับพี่แล้วแหละนะฮะว่าได้ไปจะใช้เหมือนเขาไหมนะฮะ ได้เป็นเบาะไฟฟ้านะฮะสำหรับคนขับพร้อมตัวดันหลังไฟฟ้าแลมบาร์นะฮะนี่ฮะเบาะฟูๆตึงๆนะฮะไม่มีปีไม่มีแตกเลยนะฮะนี่มีร่องรอยการใช้งานบ้างนะ แต่ไม่ยุบตัวนะฮะ ไม่ต้องไปหุ้มใหม่นะได้ของเดิมสเปคเดิมนะฮะ อ่ะมาต่อกันนะฮะ นี่ฮะตัวแดชบอร์ดนะก็จะ match กันนะดีไซน์เขาออกมานะฮะ เป็นสีครีมก็จะ match กับตัวกาบประตูพอดีนะด้านในนะฮะ นี่ กลัวไม่หรูนะ มีทั้งอันนี้เป็นสีครีมแล้วก็มีลายไม้อีกนะฮะ เป็นปุ่มสตาร์ทนะฮะนะ เป็นปุ่มสตาร์ทนี่ฮะตัว ข้างปุ่มสตาร์ทเนาะนะฮะ ก็จะมีตัว dim ไฟนะฮะ dim ไฟเรือนไมล์นะฮะ อันนี้เปลี่ยน trip A trip B นะฮะ มีตัว traction control ให้เสร็จสรรพนะฮะ เป็นปุ่มสตาร์ทนะ ตัวก้านไฟเลี้ยวนะ ก็จะเป็นตัวปุ่ม ของตัว lane watch นะฮะ นี่ฮะ ปิดเปิดได้เองนะฮะ ไฟหน้ามีระบบออโต้นะฮะ ปัดน้ำฝนมีระบบออโต้ พวงมาลัย 3 ก้านหุ้มหนังเดินด้ายใยแมงมุมมาเสร็จสรรพนะฮะ พวงมาลัยเป็น multifunction นะฮะ มี cruise control มี paddle shift นะฮะ เชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายโทรศัพท์ได้ปกตินะฮะ จอ touch screen แท้เดิมครับพี่นะฮะ จอ touch screen แท้เดิมนะ มี navigator นะฮะ แอร์ออโต้แสดงผลแบบดิจิตอลนะฮะ นี่ มาเสร็จสรรพสภาพเห็นไหม สวยบางเดิมเลยราคาหายไป 50% นะฮะ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นฝาปิดนะฮะ ปิดอย่างนี้ได้นะฮะ หรือว่าต้องการเปิดมาก็จะมีUSB แล้วก็ power outlet นะ สามารถที่จะต่อ ซื้อที่เสียบ USB มาต่อพ่วงเพิ่มได้นะครับ ง่ายได้นะฮะ ได้เป็นเกียร์แถวนะ ได้เป็นเกียร์แถวนะฮะ โหมดดีนะฮะ นี่ฮะ change เกียร์นะ ใช้ paddle shift นะฮะ มีทั้งซ้ายและขวานะฮะ ใช้ paddle shift แล้วเครื่อง1,500เทอร์โบมี paddle shift พี่ครับ ผมบอกได้เลยว่าขับสนุกมากนะฮะ แล้วช่วงล่างของ Accord ก็น่าจะขึ้นชื่อลือชาทราบกันดีอยู่ว่าหนึบนะฮะหนึบนะ นะฮะ Econ Mode นะฮะ โหมดประหยัดน้ำมันนะฮะ Sport Mode นะครับ มีนะ เบรกมือเบรกโฮนะฮะ ที่วางแก้วน้ำนะ มาพร้อมด้วยตัวล็อกแก้วน้ำนะฮะนะ ขนาดเล็กก็ไม่มีคลอนนะ ไม่มีสั่นก็แก๊งแก๊งแก๊งแน่นอนนะฮะ ดูฐานเกียร์นะฮะเนี่ยฮะ เป็นคล้ายๆเปลี่ยน Piano Black เนาะคล้ายๆดำเงาอ่ะไปเลยเป็นสีดำเทาๆอ่ะนะครับนะ พนักเท้าแขนครับนะ สีเดียวกันเลยโอ้โหเปิดมานี่แบบ เก็บของขนาดใหญ่เลยพี่นะครับ นี่ฮะเก็บของขนาดใหญ่เลยนี่มี USB ให้อีกโอ้โหนะ นี่ฮะ ขนาดใหญ่เลยนะฮะ อ่ะมาเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องดูกันนะครับ อ่ะขออนุญาตนะนี่ฮะกุญแจนะฮะแจรีโมทนะฮะล็อกรถปลดล็อกรถนะฮะเปิดฝาท้ายนะแล้วก็สั่งสตาร์ทได้นะฮะ นะ ตัวปุ่มสตาร์ทอยู่เข่าขวาเนาะนะครับ นี่ฮะสตาร์ทแล้วนะฮะ นี่นะครับ หน้าปัดเรือนไมล์แสดงผลเป็นดิจิตอลนะฮะ นี่ฮะ ตัว ชุดเครื่องเสียงนะครับ มีอะไรบ้าง นี่นะฮะโทรศัพท์นะฮะการตั้งค่า AM FM Bluetooth นะฮะคำนวณระยะทางเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน USB นะฮะ เข็มทิศมีนาฬิกานะครับ มีให้ครบเสร็จสรรพนะฮะ นี่ มาดูกันต่อนะฮะที่หน้าห้องเครื่องนะฮะ ลืมให้ดูหลังคา นี่ฮะร่องรอยอักขระไม่มีนะฮะ ไม่สกปรกเปื้อนนะฮะ สวยใสบางเดิมนะอันนี้ผมสตาร์ทเครื่องเปิดแอร์อยู่นะ ฮะสตาร์ทเครื่องเปิดแอร์อยู่นะ มาดูกันที่หน้าห้องเครื่องนะฮะ เครื่องนิ่งมาก เงียบมาก นี่ฮะ รอบไม่ตกไม่กระตุกเลยฮะนะอันนี้ผมสตาร์ทเครื่องเปิดแอร์อยู่เนาะ นะครับ อ่ะมาผมสรุปให้นะครับ อ่ะคันนี้นะครับ Honda Accord 1.5 EL ปี 2020 เลขไมล์ 130,000 โลนะครับสนนราคาเหลือเพียงแค่ 749,000 บาท คันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 12,000 ปลายๆนะตีซะ 13,000 นะฮะตัวเลขกลมๆนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามทักแชทมาได้นะครับที่ 0992602443 นะฮะด่วนเลยนะฮะสภาพตัวรถสวยใสแบบนี้นะอยู่ไม่นานแน่นอนนะฮะ และรถประวัติเข้าศูนย์นะ การันตีโครงสร้างไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมนะครับใครสนใจนะครับพี่นะดูรถทดลองขับได้ที่มีนบุรีนะฮะหรือว่าทักทายจับจองมาได้เลยนะฮะที่ 0992602443 รถสวยคัดเกรดนะฮะยินดีให้บริการนะครับก่อนจากกันวันนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe นะฮะเป็นกำลังใจเป็นการแจ้งเตือนพี่ๆไปในตัวด้วยนะเผื่อมีรถเข้าใหม่นะผมอัปเดตให้ตลอด ในวันนั้นเลยนะแม้กระทั่งวันนี้นะฮะค่ำมืดดึกดื่นก็อยู่เพื่อรออัปเดตให้ดูให้ชมก่อนใครนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับขอบพระคุณมากนะครับแล้วพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ